สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรายการ Minecraft ศิลปะ
ศิลปะ
ได้ปะ ได้นะ รายการที่จะแบบ <laughs> มีบทพอพูดสดเรายากยิ่งเองเลยว่ะ รายการแข่งขันวาดรูปที่จะแบบ <laughs> ขออีกทีรายการแข่งขันวาดรูปที่จะแสดงผลงานของผู้ที่มีฝีมือ อ้าว
อ้าวไม่ได้เปิดรายการเหรอ
อะไร ก็แบ่งให้แล้วเนี่ยพูดแบ่งรายการแล้วนี่ไง
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่คุณก็สามารถส่งรูปเข้าประกวดได้
และรูปทั้งหมดนั้นก็จะแสดงอยู่ในหอศิลป์ของเรา
และหอศิลป์นี้จะนำไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนได้เข้าไปรับชม
โดยรูปที่จะได้อยู่บนหอศิลป์นั้นจะถูกคัดเลือกจากทีมงานจนเหลือ5ภาพสุดท้ายและพิธีกรไว้สุดรอ
ปีสุดสวยจะคัดเลือกภาพสุดท้ายนั้นจนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว
5 5 5 5จะคัดเลือก5
เขาพูดอะไร
จะคัดเลือกภาพสุดท้าย
อ๋อและปีสุดสวยจะคัดเลือก5ภาพสุดท้ายนั้นจนเหลือผู้ชนะอุ๊ยจนเหลืองเลย
<laughs>
และบีสุดสวยจะคัดเลือก5ภาพสุดท้ายนั้นจะเหลือ
จนเหลือ
และบีสุดสวยจะคัดเลือก5ภาพสุดท้ายนั้นจนเหลือผู้ชนะเพียงผู้เดียวเท่านั้น
และผู้ชนะจะได้เสื้อล้นสตูดิโอที่มีทั้งสีขาวและสีดำ2ตัวไว้ในครอบครอง
โดยมีกติกาดังนี้
1. ความสวยงาม ไม่จำเป็นต้องวาดด้วยโปรแกรมนะครับ
2. การเล่าเรื่องของภาพ เล่านี่ดีนะเดี๋ยวเมา
ผ่าน 3. ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบภาพ
4. คะแนนไว้และบีคนละ100คะแนน
และ 5 คะแนนจากผู้ชมคนละ1คะแนนและนี่ก็คือผลงานนะครับที่จะเอามาเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้รับชมนะครับว่ามันเป็นยังไง เน่ ดูโพยยังนี่มาเริ่มจากรูปแรกก่อนเลย
โอเค
ดูซิเป็นไงรูปแรก
เดี๋ยวขอเบรกแป๊บ
นี่เห็นไหมเห็นรูปแรกไหม เขามีการเล่าเรื่องด้วยนะแต่ว่าดูดีๆดูดีๆ B เนี่ยเหมือนจะสลับกับไว้ ส่วนไว้สลับเป็น
อ๋อ
B ใช่ไหม
โอ้สลับร่าง มีสตอรี่
มีสตอรี่ด้วยนะคะแล้วก็มีการแบบ
อ๋อ
B ก็แบบไว้ก็แบบอุ๊ยเตี้ยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมก็ดูมีความกวนดีนะฮะ
อันนั้นนั่น เป็นเขาหรือเปล่าที่สูงอ่ะ
ไม่ ว่ะ
เอ๊ะงง สลับร่างหรือสลับ
สลับเพศหรือเปล่าแค่สลับเพศเหรอมั้งนะ
อ่ะ
นั่นแหละ ก็ดูมีความกวนๆดีนะฮะเดี๋ยวไปดูรูปที่2กันครับ
อ่า โอเคค่ะ โอ้โหแปลงร่าง เฮ้ยตัวละครเขานึกถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะปังปอนอ่ะที่เป็นคนจีนอ่ะ
<laughs> เรื่องอะไร อ๋อดูดิแบบรูปนี้นะฮะจะแสดงให้เห็นว่าบีเนี่ยค่อนข้างกวนประสาทมากๆครับแบบ มันนางมาร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเต้ล่ะ
เต้เหมือนเด็กเด็กโกโก้ ใส่ถุงเท้าสูงๆผมเต๋อ
ส่วนไว้ก็จะแบบว่าแบบ
ๆขี้อายขี้อาย
ต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วโฟร์อะโฟร์เป็นไงโฟร์อะ
โพสดูแบบใสๆแบบ
โลกนี้มีแค่ฉันคนเดียว
เออ
โลกนี้มีแค่ฉันคนเดียวอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่3กันครับ
โอเคค่ะโอ้โหย สวยมาก
ใช่อย่างตัวอย่างที่3นี่นะฮะเขาก็จะมีการลงสีลงรายละเอียดให้ดูมีเงาใช่ไหมมีความลึกตื้นหนาบ้างมีทั้งมิกซ์เต้แล้วก็โฟร์นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวเล็กๆเกาะอยู่บนหัวเกาะอยู่ตรงไหล่นะครับ
อืม อันนี้ก็เล่า story ได้ดีนะ
เป็นยังไงไหนๆพูดสิ
ก็อย่างเช่น channel เขากับเธอใช่ไหมแต่มีเพื่อนๆด้วยไงรอบๆที่มาสร้างความสนุกด้วย
อย่างนี้นี่เอง ไปดูภาพต่อไปครับภาพที่ 4ว้าว
โอเค
โอ้โห
รูปนี้สวยเหมือนในมังงะเลย
นะดูแบบว่ามีความร่าเริงนะฮะแล้วก็ เป็นหมู่เพื่อนที่มานอนอยู่แถวทะเล ไม่ใช่แถวทะเลแถวทุ่งหญ้านะครับแล้วก็นอนรวมความคิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพักผ่อน
อืม เปล่าเข้าบ้านไม่ได้
ประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้รูปที่5ครับรูปที่5มาดูรูปที่ 5กัน
โอ้ สวยอะ
อ้วนนะครับเนี่ยอ้วนนะครับ
เย็ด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 
<laughs> โอเครูปสุดท้ายฮะมา
อุ้ยอันนี้เขากับโฟเหรอ
อันนี้เนี่ยที่ทีมงานยกขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่า มีการวาดรูปจริงๆเป็นตัวละครเจบีกับโฟตี้แต่พื้นหลังครับ
พื้นหลัง
อันนี้ผมขอเดานะครับว่าพื้นหลังเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เอามาจาก Google หรือเปล่าเนาะเพราะว่า มันเป็นเหมือนวิวในการ์ตูนสักเรื่องนึงแต่ถ้าวาดเองเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่า วาดรูปเองแต่ถ้าเอาพื้นหลังอย่างอื่นมาใช้ก็ไม่สามารถเอาเข้าประกวดได้นะครับ
อ๋อแต่อันนี้ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่ยังไม่แน่ใจว่าเขาวาดเองหรือว่าเขาไปเอารูปมาจาก
ว่า
Google นะฮะแต่ถ้าวาดเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้แค่เป็นการสันนิษฐานเนาะแล้วก็เป็นการยกกรณีให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นรูปที่ไม่ได้วาดเองทั้งหมดเนี่ยเราก็จะตัดสิทธิ์ออกไป
อืม อืม
ตัดสิทธิ์อะไรประมาณนี้
งั้นเรามาพูดถึงข้อห้ามเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวสิเรายังไม่ได้พูดถึงอีกกติกาอีกข้อเลยอ่ะรู้ป่ะ
อ๋ออ๋อเหรออะไรเหรอ
คนดูต้องส่ง speed paint มาด้วย
อ๋อเพื่อให้รู้ว่าท่านนั้นว่าจริงๆนะคะ
ไข่ต้ม
ของเบกกี้ด้วยนะ
ของแม็กกี้เหรอ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่ารูป speed paint การทำ speed paint นั้นเป็นแบบไหนนะครับถ้าเกิดลงมาใน YouTube ด้วยก็น่าจะดีนะครับจะได้มีการแบบ คนเขาชอบผลงานเขาจะได้ไปติดตามใน channel นั้นด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่ครับก็จะมีการร่างเส้นก่อนขึ้นมานะฮะแบบนี้เห็นไหมเป็น speed paint ให้เราได้ดูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีการลงรายละเอียดอะไรยังไงบ้างลงสียังไงบ้างนะครับก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้เราจะได้รู้ว่า วาดเอง
อืม โอเคงั้นต่อไปเรามาพูดถึงข้อห้ามแบบห้ามเลยนะคะห้ามสุดๆไปเลยค่ะ
ถ้าเกิดทำโดนตัดสิทธิ์ทันทีครับ
ใช่ค่ะก็คือห้ามดราฟห้ามลอกลายห้ามคัดลอกงานของคนอื่นทุกกรณีค่ะ
หากตรวจพบว่ามีการทำแบบนั้นเราจะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
ค่ะ
และข้อสุดท้ายนี้นะครับคือการเข้าร่วมประกวดกิจกรรมนี้นะครับวิธีการก็คือให้เราส่งผลงานมาที่ Google Form นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเราก็จะมีให้กรอกชื่ออะไรต่างๆนานามีทั้งใส่รูปแล้วก็ใส่ลิงก์ Speed Paint ด้วยหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยไปแล้วนะครับเรามีเวลาให้5วันในการวาดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดการส่งภาพนะครับแล้วก็จะมาตัดสินมาคัดเลือกโดยทีมงานนะครับแล้วนำมาประกาศในคลิปหน้า
เอ๊เธอ
ฮะ
และสี่คนที่เหลือ
คิดไปคิดมาแล้วก็น่าเสียดายเนาะในเมื่อเขาโดนทีมงานคัดเลือกเข้ามาแล้วก็น่าจะมีรางวัลให้หน่อยใช่ไหม
ใช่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 
งั้นตรงนี้แล้วกันเปลี่ยนใหม่ สำหรับคนที่ถูกเราเลือก1คนนะครับรูปภาพของคุณจะมาแปะอยู่ข้างหลังเราแบบนี้
อ่า
ส่วน4คนที่เหลือเนี่ยก็จะนำไปแปะตามกำแพงนะครับเป็นหอศิลป์ที่เราได้จัดเรียงไว้
สำหรับรางวัลปลอบใจนะคะเราจะว่าเอาอะไร สำหรับ4คนสุดท้ายนะคะจะได้รางวัลปลอบใจคือโปสเตอร์ที่วาดขนาด A4 ส่งไปพร้อมลายเซ็นค่ะ
ครับและสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบรายการนี้นะครับแล้วก็ของรางวัลก็หวังว่าจะเหมาะสมกับสิ่งที่ทุกท่านส่งเข้ามานะฮะถ้ามีการติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ไหน
สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ถ้าเกิดชอบคลิปหรือชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
กดกระดิ่งกริ๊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 ง
และรอผลประกาศในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย